ขวลูกยำ
สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกๆท่านนะครับ
เดี๋ยวก็แล้วอะแห้งแล้ว
ก็มาให้ดู พร้อมยิงตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงมือสอดนะครับ
ว่ามันเทพวกมันไม่ได้เข้าอ่ะ ปล่อยมันร้อนนานอ่ะ
เป็น ลายใหม่ก็ออกมินินิดนึงหลังก็จะแข็งนะครับท้ายตัวนี้ เพื่อจะใส่กล้อง
ถ้ามีทุกวันก็ดีกะ
red dot ยังไม่ได้ใส่ครอบไกนะครับ ตัวนี้จะเป็นครอบไกสแตนเลสนะครับ
ก็ไหนเนาะทุกวันนะ
ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่นะครับ
ต้องหากัน
ลวดลายก็ประมาณนี้นะครับ
ก็เอาไปไว้บ้านสักหลัง บ้าน
เป็นปีก Super Roller
ไอ้ผมอยู่บ้าน
ยาว 50 เซนนะครับ
ว่าติ้งกันนะอยู่
เป็นล้อ super lean ฝังลูกปืนนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ยิงขวดตรงนั้นนะครับ ระยะก็ประมาณ 11 ถึง 12 เมตรประมาณนี้นะครับ
โอ้โห เต็ม
นะครับ
สูงเข้าไปสูงเข้าไป
ไม่พลาดนะครับห้ามกด นี่นะครับ รางตัวนี้ก็จะยาวอยู่
เต็มสีเต็มตา
เมตร 10นะครับ ระยะชัก อยู่ที่ 63 นะครับ โดนเต็มๆนะครับ ราคาตัวนี้ผมก็จะเปิดอยู่ที่ ถ้าไม่เอากล้อง red dot นะครับ อยู่ที่ 2,900 นะครับ รูปทรงใหม่นะครับ เป็นปีก Super Roller ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้ากล้อง red dot กับขานี่ก็จะเพิ่มอีกประมาณ
อี บ้านให้บักสอบ
ผมคิดไป 600 นะครับ
บ้าบ้าของเล่นยาบ้าอันนี้ประมาณ9
ขา
ปลาย
กับกล้อง red dot นะครับ เป็นของ Bushnell นะครับ หรือลูกค้าไม่เอาก็ได้ไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ
ตำรวจนะ
เฉพาะราคาพร้อมยิง
ลุงก็มาได้เดียวไปไหน
ก็จะอยู่ที่
บ้านเขียว
2,900 นะครับ ค่าส่งแบบโอน 100 ค่าส่งแบบปลายทาง 200 นะครับ
อันนั้นตำรวจมาใหม่เขาว่าตำรวจมาใหม่
นี่นะครับ ลวดลายก็ประมาณนี้นะครับ มือสอดนะครับ
ตำรวจสองบัตร ฮะ มันจืดอีกเหรอ
นี่นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อ เบอร์โทร 0929462599 นะครับ ID line @929wgrrm นะครับ
ฮะ ตำรวจผมหมดนะ
Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ
ตำรวจบ้านเนี่ย เอาอย่างเดียว
ราคา 2,900 พร้อมปีก Super Roller เลยนะครับ
ตำรวจมันไอ้เอาไปส่งมัน
นี่ก็ยางดีดออกนะครับ
เอาอย่างกับมันได้เกิดมันเปิดมารู้
เป็นปีก Super Roller ล้อฝังลูกปืนเลยนะครับ
ว่าไง อ้างไปหมดอ่ะ
รางตัวนี้ก็จะเป็นรางสเปคเหลี่ยมนะครับ
มันได้ พูดน่ะ
ยางตัวนี้
80,000 90,000
ไม่ค่อยตึงนะครับใส่นะครับ ก็ต้องถ้าตึงอีกหน่อยมันก็จะไม่หลุดนะครับ
ไม่ออกโดนหลอกออกจากตำรวจแล้ว
เดี๋ยวก็จะแก้ไขต่อไปนะครับ
มันอ้างไปหมดแล้วน่ะ มันรู้ว่า
นี่นะครับ โดนเต็มๆนะครับ กลางขวดนะครับ
จะโดนไล่ออกกัน
สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ
อีไว้ดู
ราคานี้จะเป็นท้ายไม้ประดู่นะครับ ราคา
ตะวันที่เมา
2,900 นะครับ ตัวนี้ก็ทำสีเงาให้นะครับ
กูนี่บ่มีสามารถกับมันได้
นี่นะครับ
ต้องยอม
สนใจสอบถามมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube
ไป
วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ